สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Tecno pova หก Neo นะครับ มา สอง เดือนกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจากเทคโนในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคานะครับผม สามพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ จากราคาเต็มคือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา สอง เดือนนะครับ นี่ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของด้านหลังเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว Tecno pova หก Neo เลยนะครับ นี่ ถือว่าเก็บ detail ตั้งแต่โมดูลกล้อง กล้องหลังให้มาเป็นกล้องที่มีความคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมกับตัวนี้นะครับ แถมมีตัว เอ ไอ Camera จากตัว Tecno ให้เรามาโลโก้ของตัวนี่ผม ศูนย์หก นะครับ นี่เขียนว่า Tecno pova ลวดลายฝาหลังบอกว่ามีความสวยงามแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกว่าตัวนี้คือ work มากครับผมกับตัว body เป็นมือถือ gaming phone ที่งบไม่เกิน สี่พัน ที่ให้มาจัดเต็มขนาดนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มากนะครับ ดีไซน์ก็สวยมีความพรีเมียมจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาบอกว่า happy ในการใช้งานตัวนี้จริงครับ นี่ดีไซน์โคตรสวย พร้อมด้วยแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้เรามา สามสิบสาม วัตต์นะครับ ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากนะครับผมในการดีไซน์ที่ลงตัวมากนะครับ body ก็ประมาณ สองร้อย กรัมในการจับในการพกพาก็ถือว่าพกพาได้ง่ายจริงครับตัวนี้นะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากนะครับ พร้อมด้วยแรมให้มาแรมแปดกิกบวกเพิ่มอีกแปดกิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกกับผมบอกเลยว่าสเปคให้มาเกินค่าตัวไปเยอะจริงนะผมนี้ ดูดีมากในส่วนของตัว body ในการดีไซน์ลำโพงให้มาเป็นลำโพง สอง ตัวในการขับเสียงก็ถือว่าเสียงมีความคมชัดจริงครับ กับลำโพงตัว Dolby Atmos ให้มานะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มกับสเปคผม สาม มพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยบางครั้งของอาจจะหมดนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการชาร์จให้เรามาถึง สาม ผมระดับนะ ในการ fast charge ก็ถือว่าเยอะจริงครับ ตัวนี้กับหน้าจอให้มา refresh คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมกด touch ถือว่ามีความ smooth จริงกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับนี่ touch มีความ smooth มาก ซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึกว่า Tecno pova หก Neo ทำการ touch ถือว่าลงตัวจริงครับนี่พี่ชอบมากกับการ touch ตัวนี้บอกเลยว่า touch มันมีความ smooth แล้วติดนิ้วดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ work มาก หน้าจอสู้แสงได้อย่างลงตัวจริงผม ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่า work มากมีในการตั้งค่าก็มีให้เราเยอะจริง อันนี้เป็น Android สิบห้า ซึ่งพีอัปเดตเป็นล่าสุดแล้ว สามารถทำการ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ตัวนี้ทำการ support ได้อย่างง่ายจริงผมตัวนี้ เพราะว่า ซี พี ยู ให้มาแรงจริงครับ กับ ซี พี ยู จากค่าย MediaTek ก็คือ Helio จี เก้า Ultimate ครับ ถือว่าเร็วและแรงจริงครับ เล่นเกมในการปรับกลางๆ ต่ำๆ แล้วก็สูงบางเกมได้ ก็ถือว่าสบายหายห่วง หลังจากพี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากกับตัวนี้นะครับนี่กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริง กับกล้องหน้าที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยกล้องหน้า แปด ล้านก็ถือว่าเพียงพอนะ ตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือมีตัว Tecno เอ ไอ ให้เรามาเหมือนกับมือถือราคา rate หลักหมื่นเลยครับผมตัวนี้เนาะก็ถือว่าจัดเต็มมากมีตัวช่วยในการโทรตัวช่วยในการแปลตัวช่วยด้านโซเชียลตัวช่วยเอกสาร ตัวช่วยในการเขียนบันทึกยอดโดยใช้ เอ ไอ เอ ไอ เยอะมากแล้ว เอ ไอ สามารถทำการปรับเปลี่ยน wallpaper หรือว่าปรับเปลี่ยนรูปภาพตัวนี้ก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับบอกเลยว่า work มาก แล้วพี่ชอบนะ wallpaper ในการปรับเปลี่ยนให้เรามาเยอะมาก มีการปรับเปลี่ยนหน้าจอ ปรับเปลี่ยนตัวธีมก็ได้นะครับผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าเยอะจริง แล้วก็ ดี ไอ วาย ตามเราชอบก็มีในการปรับเปลี่ยน แล้วก็การตั้งค่านี่ตั้งค่าธีมสว่างธีมสีมืดก็มีให้เราในการปรับนะครับ เยอะมากแล้วก็สามารถทำการตั้งค่าตัว refresh ของหน้าจอ ซึ่งเราก็ปรับตั้งค่าได้นะครับผมตัวนี้ก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย เช่นพีปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือว่าปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ก็มีให้เราปรับหรือว่าปรับเป็นอัตโนมัติ ตัวนี้ก็มีให้เราปรับเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเดี๋ยวผมคือเมนูฟังก์ชันพิเศษก็มีเรา Dynamic Point หรือว่าการแจ้งเตือน เช่นพีทำการชาร์จแบตผมตัวนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาบอกว่าเรากำลังชาร์จแบตตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากอันนี้พีขอชื่นชมกับฟังก์ชันนี้ เช่นพีทำการชาร์จแบตนะครับ จะขึ้นมาบริเวณด้านบนของตัวเครื่องเขียนว่าเดี๋ยวผม super charge เลยนี่ถือว่าดีมาก เช่นพีแค่เสียบเฉยๆแบบนี้ผมอย่างเงี้ย จะแจ้งเตือนเช่นในการโทรในการเพิ่มเสียงก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาบอกเรานะครับ ถือว่าเป็นเมนูที่ ยู ไอ ที่พีชอบมากหลังจากพีทำการใช้งานมานะครับนี่อีกครั้งหนึ่ง นี่ดูดีมาก เป็นอะไรที่ใช้งานได้ลงตัว แล้วก็มีหน้าต่างลอย มีการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็มีให้เราด้วยก็มีหมวดเกม ตัวนี้ฟังก์ชันเกมถือว่าจัดเต็มมาก เพราะว่าเป็น gaming phone ที่งบไม่เกิน สี่พัน ที่ทำออกมาได้ลงตัวมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้ work มากหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ จริงใจเลยว่าดูดีจริงครับ นี่ ระบบก็ใช้งานได้ง่ายครับผมทุกอย่างคือฟังก์ชันได้ครบ มาดูว่าตัวนี้ลำโพงเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากพี่ทำการใช้งานมากับลำโพง สอง ตัว Dolby Atmos นะครับดูโอ้เสียงโคตรดังเลยอะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างในการเปิดสูงสุดของตัวเสียงนะครับ พี่ขอเปิดเสียงเลยนะ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
ถือว่าลำโพง Dolby Atmos เสียงสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้ซึ่งพี่ใช้มาถือว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็มาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับตัวนี้ฟังก์ชันของกล้องก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย สามารถบันทึกวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังที่ สอง เค สามสิบ เฟรมได้นะครับ ก็ให้มาเยอะพอสมควรแล้วก็มี เอ ไอ Cam แล้วก็ถ่ายที่ ห้าสิบ ล้านก็ถ่ายได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็มีรูปภาพบุคคลหมวดซ้ำที่มืดก็มีให้เรานะครับ แล้วก็มีหมวดเพิ่มเติมเยอะแยะมากมาย มี Sky Shot ตัวนี้ก็มีให้เรานะครับ บอกเลยว่า work มากกับฟังก์ชันตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมาคือ work ครับมืออาชีพคุณเพชรมากภาพยนตร์ก็มีทำเลยก็มี slow motion ก็มีเอกสารก็มีคือฟังก์ชันของตัวรูปภาพคือมีให้เรามาเยอะจริง ซึ่งหลังจากพี่ใช้งานมาสีสันของกล้อง ถือว่ามีความคมชัดมากครับ บอกเลยว่าสุดจริงกับเจ้าตัว Tecno นะครับผม pova หก Neo ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยกับงบ rate ไม่เกิน สี่พัน ถือว่าคุ้มจริงครับตัวนี้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็ถือว่าสีสันทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลย รู้สึกว่า happy กับตัวมือถือตัวนี้มาก หลังจากพี่สัมผัสมาแบตก็อึดครับ อยู่ได้ หนึ่ง วันเพียงพอมาก แล้วก็หน้าจอก็สวย body ก็ดีไซน์มีความพรีเมียมในการออกแบบทุกอย่างคือครบจบจริง พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ ตามที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวที่ตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ